คู่แรกจบน็อกครับหมัดแลกแข้งครับแล้วก็หมัดเนี่ยสั่งได้ครับหมัดขวาครับตุ้มครับโอ้โห เดือดจริงๆครับก็คือน่าจะเจ็บพอสมควรนะสำหรับคนชนะเพราะว่าก็เอาตัวเข้าแลกครับสำหรับทางมรกตดำสอเปรมบุตรครับชนะน็อกยกที่2ทีมพระเบกคอมเพล็กไปทีมพระเบกคอมเพล็กครับนักชกวัย16ปีจากนครศรีธรรมราชเดิมทีก็เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนี่แหละฮะเจอกับทางมรกตดำสอเปรมบุตรกับนักชกวัย15ปีจากระนองจริงๆมีจะปล้ำเข่าวงในด้วยในช่วงต้นยก2นะครับแต่ว่าทีมเองก็อาศัยความยาวในดันออกมาได้แต่แล้วแต่รอดครับเกมคู่นี้จบเพราะหมัดครับมวยคู่นี้ครับนี่คือรูปร่างเมื่อเช้าครับเห็นแล้วครับว่าทีมในรูปร่างชกดีกว่ายาวกว่าแล้วก็น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้านะครับคู่นี้ชกกันพิกัด102ปอนด์ถือว่าเป็นตัวเก่งของ102ปอนด์นี่แหละ ทีมเนี่ยชั่ง102ปอนด์พอดีนะในขณะที่มรกตดำนะครับก็ชั่ง 101.6 ครับน้ำหนักมาขาดแล้วก็มาใช้หมัดสั่งเนี่ยนะฮะถ้าไม่ได้หมัดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแย่เหมือนกันนะครับส่วนราคาเนี่ยก็ต้องถือว่าพลิกเลยครับเพราะว่าขึ้นมาแรกๆเนี่ยน้ำแดงต่อ 5-3 ครับแดงต่อ 5-3 แดงต่อ 3-1 เลยนะหมดยกแรกเนี่ยยาวกว่าชัดเจนแต่ว่าหลายท่านก็มีรองนะอย่างขาใหญ่นะเบสเชียงใหม่ก็รองน้ำเงินไป 3-1 ในช่วงนั้นแล้วก็แดงต่อ 4-1 ครับพอแดงต่อ 4-1 แดงต่อ 3-1 แดงโดนนับครับพลิกเลยครับทีนี้ครับโอ้น้ำเงินต่อ 5-1 นับ2น้ำเงินต่อ 11 ครับแล้วก็สุดท้ายครับได้นับ3ก็แพ้ TKO ไปนะครับเจอ3นับครับน้ำเงินพลิกล็อกชนะน็อกด้วยหมัดขวาครับโอ้แต่จริงๆก็เสียวเหมือนกันนะช่วงที่ไปเตะเขานะต่อยหมัดเขาเนี่ยเขาก็เตะได้ตัวเองก็เตะไปเตะไปครับแรกๆใช้หมัดขวาบ่อยก็โดนแข้งพอเปลี่ยนมาเป็นหมัดซ้ายก็ถือว่าจบเกมเลยครับ คู่แรกครับผลการแข่งขันศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่28 กันยายน 2568 มรกตดำสอเปรมบุตรชนะน็อกนะฮะชนะ TKO ทีมพระเบกคอมเพล็กไปครับกดไลค์กดติดตามครับนี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันนำมาฝากกันประจำทุกสัปดาห์ทาง Boxing Fandom ครับ ผลมวยคู่ที่2ครับกัปตันวังโฮม MBK ชนะคะแนนเพชรนิพนธ์ปอมงคลดินครับกัปตันนักชกวัย20ปีจากสุราษฎร์ธานีครับชกน้ำหนัก113ปอนด์กับเพชรนิพนธ์ปอมงคลดินน้ำหนักมาสบายๆทั้งคู่ครับลดไม่ได้เยอะอะไรเพชรนิพนธ์เนี่ยมา 113.2 ก็ลดแค่ 0.2 กัปตันเนี่ยมา 113 พอดีราคาเนี่ยอยู่ที่มวยวงในมวยเข่านะครับจากสตึกบุรีรัมย์ก็คือเพชรนิพนธ์ต่อก่อนเดินครับพยายามจะเดินในช่วงต้นๆครับแต่ว่ายก3เนี่ยเดินได้สวยเลย เดินเบียดตียก3ดูชนะชัดเจนนะครับสำหรับทางเพชรนิพนธ์ในขณะที่กัปตันครับต้นยก3ทำได้ดีนะเพราะว่าราคาแรกๆช่วงต้นยก1ยก2เนี่ยตั้งอยู่ที่น้ำเงินต่อ 7-4 3-2 แนวนี้ครับ 11-8 ต่อแพงสุดก็ 2-1 นะหมด2ยกต่อ 2-1 ยก3ขึ้นมาครับเป็นยกที่แดงอาจจะเริ่มเตะบ้างเตะซ้ายครับสาดแข้งซ้ายเปี้ยงถอยหลังหมุนออกไม่อยากปะทะด้วย น้ำเงินเองก็เร่งเครื่องเดินอัดวงในอัดใส่อัดใส่อัดใส่ มีช่วงหนึ่งราคาแดงนะครับอยู่เสมอแดงอ่ะ มีราคาพลิกมาแดงนิดนึงจากที่น้ำเงินต่อก่อนเนาะแต่สุดท้ายแล้วหมด3ยกเนี่ยเกมมันชัดเจนว่าน้ำเงินตีเข่าได้ดีกว่านะชัดเจนเลยแต่จะเดินช้าไปนิดนึงนะมันเดินในช่วงท้ายยก3หมด3ยกตั้งน้ำเงินต่อ 3-1 ครับแต่ว่าราคาเป็นไง ตัวดังๆนะฮะอย่างพวกวัชรชัยนะฮะหรือว่าบักโจ้เงี้ยเขาเล่นแดงกันคือเขาลองแดงพอแดงแบบเป็นราคาเป็นรองเขาก็ลองแดงตั้งรอง 5-2 บางคนได้รอง 7-4 แล้วก็หมด3ยกเนี่ยพอน้ำเงินเป็นต่อ 3-1 มีอัดฉีดแดงเข้าไป 10,000 บาท และเกมยก4เป็นไงครับ แดงถอยเตะน้ำเงินเข้าไม่ติดเฉยเลย โอ้โหพลิกสิครับแบบนี้ครับพลิกแบบพลิกชัดเจนเลยฮะ จากที่น้ำเงินต่อ 3-1 อยู่ดีก็ราคาไปแดงครับ หมด4ยก ตั้งแดงต่อ 10-1 แล้วครับขึ้นยก5ถือว่าชี้ตัวชนะไปชัดเจนเลยแม้ว่าแดงจะถอยทุกยกก็ตามเถอะแต่กรรมการก็คงจะชอบแข้งซ้ายนะแฟนแบบมวยเซียนมวยก็คงชอบแข้งซ้ายที่ถอยหลังดักเตะมากกว่าครับ ครบยกไม่มีปัญหาครับกัปตันวันของโอม MBK ชนะคะแนนครับโอ้โหถือว่าถอยหลังดักเตะซ้ายได้ดีกว่าครับเพชรนิพนธ์เนี่ยเดินไม่ค่อยปฏิปต่อเท่าไหร่เดินได้แค่ยก3ยกเดียวครับก็แพ้กัปตันไปครับนี่คือผลมวยคู่ที่2ของศึกมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ครับแฟนมวยมองยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับถามว่าพลิกอะไรไหมก็พลิกแหละเพราะว่าน้ำเงินมันตั้งต่ออยู่แต่ว่ารูปเกมแล้วเนี่ยเสียดายยก4น้ำเงินตีไม่ได้นะ ก็เลยพลาดท่าไปครับรองคู่เอกครับจอร์จพระเบรกคอมเพล็กหรือว่าจอร์จพรัญชัยชนะคะแนนเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงไปด้วยความแข็งแกร่งแข็งแรงครับก็คือแกร่งกว่าเบียดไม่ยอมแค่นั้นเองเบียดทะลุชนะคะแนนไปมวยคู่นี้นะครับจอร์จอายุ20ปีจอร์จเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชครับเป็นลูกครึ่งเนาะเจอกับทางเพชรก้องฟ้าเพชรก้องฟ้าเนี่ยนักชกจากภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษน้ำหนักเมื่อเช้าครับจอร์จเนี่ยมา 125.4 ลดจุด4ในขณะที่เพชรก้องฟ้าครับน้ำหนักเมื่อเช้ามา 124.8 ครับก็สบายๆนะอาจจะดูว่าขาดนิดหนึ่งเท่านั้นรูปเกมเป็นยังไงครับแรกๆเนี่ยมาดีเลยยกที่1แต่ราคาอนาคตจะบอกว่าจอร์จเนี่ยก็ต่อหน้าเดียวครับต่อหน้าเดียวแต่ว่าแรกๆราคาตื้นนะครับจอร์จต่อแค่ 5-4 นะครับต่อเบาๆเท่านั้นเองใครเข้าจอร์จตั้งแต่แรกเนี่ยยิ้มหวานเลยเพราะว่าราคาเนี่ยมีจอร์จ 3-2 แดงต่อ 5-3 มีราคาเสมอแดงแดง 11-8 นะครับยก3ขึ้นมาแดง 4-1 แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆเลยน้ำเงินเองก็พยายามจะเบียดแล้วก็ฟันศอกสู้แต่มวยคู่นี้ถ้าให้ผมพูดภาพรวมมวยกินกันที่ความแข็งแรงเราดูว่าพอปั้มพอกอดวงในแล้วแดงมันแข็งกว่าแล้วก็มีช่วงที่ยก3ยก4เนี่ยน้ำเงินก็พยายามเตะแหละแต่จอร์จก็ยกบังหมด3ยกอยู่แดง 6-1 ยก4ขึ้นมาแดง 8-1 หมด4ยกเนี่ยก็มีช่วงราคาตื้นๆลงมานิดนึงช่วงปลายยก4อยู่แดง 6-1 เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วหมด4ยกอ่ะแดงก็ต่อแพงเหมือนเดิมแดง 21 ไหลต่อไปถึง 31 เลยแดงในราคาดีใครเข้าแดงตั้งแต่ต้นย้ำอีกทีว่ามีพวกราคาเสมอราคาต่อ 5-3 คือมันออกตัวได้สบายเพชรก้องฟ้าวันนี้มาสู้ดีสู้ยิบตาแล้วครับเดินเบียดเดินชิดๆเข้าไปพยายามตี แต่ปัญหาเลยคือจอร์จก็ไม่ยุบให้เลยมวยคู่นี้ตัดสินแบบมวยไทยนะครับใครก็ตามที่ทำให้คู่ต่อสู้บอบช้ำหรอจริงๆดูว่าจอร์จเองก็บอบช้ำใช้ได้นะเพียงแต่ว่าสถานการณ์ภาพรวมมองด้วยสายตาแบบมองห่างๆแล้วกันมองห่างๆอย่างห่วงจอร์จราคาดีจอร์จก็กินไปจอร์จไม่ยุบให้จอร์จก็กินไปครับน่าจะเข้าใจนะ ตามภาษามวยบ้านเราเนาะจอร์จแกร่งกว่ากินไปอาจจะใช้คำนี้ถูกที่สุดครับคู่รองของรายการจอร์จพรัญชัยชนะคะแนนเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงไปแบบขาดลอยนะครับในเรื่องของเรทราคาครับนี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันไม่ใช่ไฮไลท์แต่อย่างใดนะครับดูถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมร่วมพูดคุยกันครับเป็นไงกันบ้างหลังจบเกมศึกมวยไทย7สีส่วนคู่เอกของรายการครับเป็นการเจอกันในพิกัด119 ปอนด์เด่นศิษย์นายกทวิตพงศ์มาแก้มือเพชรสังวาล ส.สมานการหลังจากที่เคยแพ้มาในการเจอกันครั้งล่าสุดเด่นนักชกวัย 28 ปีจากบุรีรัมย์ครับเพชรสังวาลก็ 22 ปีครับจากอำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์เหมือนกันบูเตะขาต่อยหมัดเจอกับขวาเข่าเด่นเนี่ยขวานะครับแล้วก็เบียดวงในตีเข่าอะไรก็ว่าไปคือไม่ต้องพูดถึงราคาก่อนแล้วกัน คู่นี้นะผมดูต้นยก 1 ถึงยก 3 ถ้าไม่เป็นลูกที่เด่นโดนแล้วก็ช็อตดูเซไปเนี่ยผมดูเด่นดีกว่าเลยเด่นดีกว่าครับดักเตะความรุนแรงเพชรสังวาลเองก็มาหนักเหมือนกันแต่ดูยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ยังไม่ได้ดูว่าเด็ดขาดยังไม่ได้ดูว่าเหลี่ยมดีแต่จริงๆเพชรสังวาลก็เป็นมวยทรงๆนี้อยู่แล้วนะครับน้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ยเด่นก็ชั่ง 118.8 ถือว่าน้ำหนักขาดประมาณสัก 0.2 ไม่ได้มีอะไรมากในขณะที่เพชรสังวาลก็มา 119 เต็มพอดีและทุกสิ่งทุกอย่างครับก็คงจะเห็นกันไปในยก 3 พอยก 3 มีลูกที่เพชรสังวาลได้แบบช็อตไปก็ทำให้คะแนนอาจจะเป็นเพชรสังวาลชนะในยก 3 ก็ได้กรรมการอาจจะให้ยก 1 ยก2ในมวยมันเสมอยก 3 ให้เพชรสังวาลตรงนี้ครับราคานะครับก็พลิกไปที่เพชรสังวาลเลยคือเพชรสังวาลต่อแพงอ่ะใช้คำนี้ก็ได้จริงๆราคาเพชรสังวาลก็ดีอยู่แล้วโอเคครับคู่นี้เพชรสังวาลชนะคะแนนเด่นศิษย์นายกทวีพงศ์ไปนะครับคือเด่นเองก็เหมือนจะยอมเหมือนกันยก 5 ขึ้นมายอมฉีดยาประมาณสัก 200,000 ครับแต่ไม่ได้อะไรส่วนคะแนนของมวยคู่เอกที่ออกมาเนี่ยคือ 47-49 ครับเอาละครับทีนี้เราไปไล่ราคาดูว่าราคายก 1 ไปถึงยกสุดท้ายเนี่ยมันมีราคาไหนราคาขึ้นมาต้นๆคู่นี้คือราคาเสมอแดงเสมอเงินครับอย่างที่บอกมวยสูสีครับแลกกันทีต่อทีดอกต่อดอกเด่นก็มาด้วยความแข็งแกร่งแข็งแรงเพชรสังวาลก็พยายามจะเล่นลูกหนักเหมือนกันราคาต้นๆหมดยกแรกเสมอไหนเสมอกันครับเอสมุยเนี่ยเสมอแดง 50,000 ราคาอยู่แดงอยู่น้ำเงินครับยันกันมายันกันไปกล้วยฉวางเองก็เสมอแดงเบสเชียงใหม่ก็เสมอแดงหนุ่มบางกะดีนี่เข้าน้ำเงินอันนี้คือขาใหญ่เขาเข้ากันประมาณนี้น้ำเงินเองพยายามฟันศอกดักศอกครับราคาพลิกไปแดง 5-4 ครับในช่วงยกที่ 2 หมด 2 ยกอยู่แดง 5-4 แล้วก็เหมือนจะไหลไปแดงเหมือนกันยก 3 ขึ้นมาแดง 5-4 ครับวงในแดงก็พร้อมจะเล่นเพลงเข่าอยู่แล้วแล้วก็พร้อมจะบวกอยู่แล้วเบียดลัดฟัดกันมาแดงต่อ 2-1 แดงต่อ 7-4 แดงต่อ 5-2 แต่ครับอย่างที่บอกมีลูกหนึ่งเพชรสังวาลก็ฟัดสู้เลยอ่ะปุ๊บปั๊บไปปลายยกปุ๊บเด่นก็เซครับพอเซแล้วทีนี้เพชรสังวาลก็ไล่ยำต่อครับเหมือนจะเอาให้ได้ในยกนั้นเหมือนจะปิดเกมหมด 3 ยกราคาพลิกมาน้ำเงินน้ำเงินต่อ 2-1 ขึ้นยก 4 น้ำเงินต่อ 3-1 ครับแล้วก็ยก 4 เพชรสังวาลก็เบียดเลยครับทีนี้เบียดมาใช้พละกำลังครับเด่นเองนี่ก็โอ้โห โดนบ่นบ้างอะไรบ้างธรรมดากันไปแต่ว่ายกนี้เด่นจะล้มบ่อยหน่อยหมด4ยกราคาน้ำเงินต่อ21ราคาดีมากครับเพชรสังวานเริ่มมีฉีดยาเข้ามาแล้วอัดฉีดแดง100,000อัดฉีดแดง200,000ขึ้นยก5เนี่ยอยู่ๆเด่นก็เหมือนจะไม่เอาไปแล้วครับไม่เอามีไม่ค่อยอยากจะเข้าราคาน้ำเงินก็ต่อแพงสิครับหลังจากนั้นก็ไม่มีปัญหาครับครบยกเพชรสังวานสสมานกาเมน ย้ำแค้นชนะคะแนนเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์ไปครับยินดีกับคนชนะครับเป็นกำลังใจให้คนแพ้มีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับเจอกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ